ช่วยสวย
สวยแท้
งา
งามแท้
ม
โอ๊ยมึงร้องอะไรกระทับเขาอะ
เห็นคนสวย
มึงคนไหนสวยวะน่ะ
แม่คุณ ใจบุญเหลือเกิน
ทำไมอะ
ทำไม
มาใส่บาตรหลวงพ่อเหรอ
เฮ้ย
ไม่ต้องเคืองเขาหรอก
ไอตัวเนี้ย น่าจะแม่ลูกอ่อนว่ะกูว่า
ห่วงเจ้าของ
อำตัวเอง
กูนึกว่าเคืองเขาอ๋อไม่ได้เคือง
ห่วงเจ้าของ
แบงค์ปอย
ตายแล้ว นี่
แบงค์ปอย แบงค์ปอย
แบงค์ปอย
ใช่ครับ
แบงค์ปอยทางด้านขวา
เดี๋ยวก่อน
ขวาสุด
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่าเฮ้ย
เขาเรียกแบงค์ปอย นี่อีแบงค์ปลอมเขารับด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย แบงค์จริงนั่นแหละ
เหรอ
แต่แบงค์โดนขย้ำแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณแม่แม่บีพีนะครับ
ลิเกบ้านเลยหน้าเหมือนตาลปัด
ใครอ่ะ
ขอบคุณมีนะครับ
นี่น่ามาถามอีก
ขอบคุณครับ
ไอ้แซดจะหน้าตี
พูดอะไร
กูเป็นหวัด
ขอบคุณบีพีนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เวลาสักครู่นะ
เป็นบัตรเหรอ
ขอบคุณมีนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าโควิดรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
อืม
เขาว่า
ไอ้เดี๋ยว
เขา
มึงเป็นโควิดเหรอเนี่ย
นี่อีอีเวนมึงมากับกู ตั้งแต่ฉากแรกแล้ว มึงยังไม่คุ้นกับกูอีกเหรอ
ไม่คุ้น
ขอบคุณพี่ติ๋มนะ
ยังไงก็ไม่คุ้น
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
เล่น
ครับ
เห็น
ขอบคุณนะคะ
เห็นเจ๊ตัวบอกว่าจะหาต่อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณป้าพรนะครับ
หาต่อ
หาลิเกต่อ
ใช่ค่ะ หางวดหน้านี้ค่ะ
พี่เบล
หางวดหน้าเหรอ
ขอบคุณพี่นีนะจ๊ะ
งวดหน้าค่ะ วันที่สิบหกถ้าหวยแดกก็ไปเล่นที่อื่น ถ้าหวยถ้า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 อ่ะพวกกูอยู่ตรงนี้
มีอะไรแน่นอนมั้ง
เห็นผู้ชายไม่ได้จะเข้าฝั่งผู้ชายอย่างเดียวเลยคนนี้
ตายแล้ว
กับผู้หญิงอย่าพูดตรงเขากับผู้หญิง
นี่ คุณเป็นใครกันเนี่ยฮะ แล้ว อ๋อแสดงว่าคุณเนี่ยคนจำไม่ได้ของย่านบ้านนี้ที่ได้คว้ามีดคว้าไม้ไล่ข้ามสิงห์ไพรแบบนี้ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะพี่สิงห์ไพรพี่ชายของฉัน
ต้องโดนต้องโดน
เป็นพี่ชายที่ฉันรักมากที่สุดในสามโลกเลยแม่ฉันเลี้ยงมา ยุงก็ไม่ไต่อะไรก็ไม่ตอมถ้าคุณไม่อยู่พี่ชายฉันอีกก็คุณข้ามหมด
เพื่อครับ อ้าวหายใจตรงไหนเนี่ย
พูดอะไร พูดไม่ทันเลยครับ
เรื่องของฉัน
เรื่องของเธอสิ
นี่ตลกเหรอฮะ
อ้าวเห็นเป็นพระเอกไง
พี่ดูสิ
อุ้ย
ล้อเลียนฉัน
พูดนี่เต็มปากว่าพระเอก
พูดไม่หยุด
หนังตาย้อยแทบหล่นหนังตีน เดี๋ยวกูจัด
จัดการให้ฉันด้วยนะ
ไม่ต้องห่วง
จ้ะ
จัดการมาเลยไอ้คนเนี้ยไอ้แปลกๆเนี่ยแปลกๆ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อืม
กับแปลกๆต้องเจอกัน
ไอ้เรื่องแบบนี้เดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
เฮ้ย เอาแล้ว อะไรวะ พีเดเตอร์ออกมาแล้ว
ไม่ใช่
เขาทำเสียงเหมือน
ผู้หญิงผู้หญิง
เว้ย
ทำไม
ก็คือว่า
มึงว่าน้องกูทำไมมันดูน้องทำไมไอ้หน้าส้นตีนไอ้หน้าหนังเหี่ยวไอ้หน้าหนังแต่วง
ฉันเนี่ย ต้องการ มาขอ โอ๊ย
ไอ้หน้าเมือกปลาหมึก ไอ้จะไหนแม่งไอ้ไอ้หน้าส้นตีนนะไอ้มึง
โอ๊ย ก็พูด
มึงนึกว่ากูกลัวมึงได้เหรอไอ้หน้าหนังเหี่ยว
ยายบุญ
ไอ้หน้า
หุบปากถ้าไม่มีรับสั่งห้ามพูดเล่นลิเกหันหน้าออกไปหาคนดู หันมาคุยกันนี่อย่าพูดอีกขาด
เออเหมือนพี่พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันใช้อะไรปิดวาจาพี่ไอ้เหี้ยไปเหยียบขี้มาหรือเปล่าวะ
ต้นตีนอ่ะ
อืม
ที่เห็น
อืมไอ้ไอ้นา
ตายแล้ว เถียงไม่ได้เลย
ไปทำแบบนั้นกับเขาได้ยังไง
ใคร
เนี่ย
เขาเป็นใครอ่ะ
ทำอะไรให้เกียรติ
ไปนู้นไปนู้นไปนู้น
จีวรท้ายรถเขาบ้าง
ไม่ใช่พระ
มาเล่นลิเกเป็นปลอมเป็นพระไง
นี่
ขอโทษ
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษด้วยนะครับ คุณผู้หญิง
เฮ้ย
พอดีว่าเอ่อ
ต้องพูดเลย
อย่าร้องอย่าร้อง
ผมขอ
จะร้องจะร้อง
ขอพูดบ้างได้หรือเปล่า
หึ
คือผู้ชายคนเมื่อครู่นี้เนี่ย เป็นอะไรกับคุณผู้หญิงเหรอครับ
เป็นพี่ชายของฉัน
เป็นพี่ชาย
ทำไม
คือผมเนี่ยมีชื่อว่ามินทรานะครับ ขอแนะนำตัวให้รู้จักกันก่อน เห็นคุณผู้หญิงพูดอยู่คนเดียวเลย ไม่มีโอกาสได้พูดเลยนะครับ ผมมีชื่อว่ามินทรา เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
เป็นเจ้า
คนคนนี้ใช่ไหมที่ที่ไล่คำสิงไปมา
เขาบอกว่า
เฮ้ย
รู้จักไหมมินทาหนีหนีดีกว่าแต่อยู่แล้วตายแน่ก็ว่าโดดมากหนีหนีหนี
เดี๋ยว
กระซิบกระซาบ
คุยกับใครเนี่ย
กระซิบกระซาบเดี๋ยวมันได้ยินหนีหนีดีกว่าหนีเถอะ
เดี๋ยวมันอย่าอย่ากลัวมันได้ยินเนี่ย มึงต้องพูดให้กูได้ยินก่อน
เขาไม่ค่อยได้ยิน
หูเป็นเหี้ยอะไรมึงเฮ้ยอีเวนอายุยังน้อยๆอยู่หูตึง
กับผัวกูแต่แต่บางหูบางหูนะหูดับไปหลาย
คือว่าหม่อมฉันมีชื่อว่ามาลัยเพคะ
ชื่อมาลัยเหรอ
ถ้าถ้าหากว่าไม่ไม่
รูปงามนามก็เพราะนะ
ไม่มีอะไรแล้ว งั้นพวกหม่อมฉัน ลาละจ้า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิ
หยุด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 
จะรีบไปไหนเล่า
ถ้าอย่างนั้นกลับก่อนนะ
ไปไหนไม่ต้อง ไปโน่นจ้องจะกลับบ้านอย่างเดียว
เนี่ย
ลิเกบ้าอะไร
เนี่ยจะไม่ต้องกลับได้ไงเนี่ยมันลบหน้าแล้วเนี่ย
ได้ กูได้คุ้มแล้ว
อยู่ก่อน
เดี๋ยวก่อนสิมาลัย เราเพิ่งจะเจอกันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ จะรีบไปไหน ทำไมต้องกลัวเรามินทาขนาดนั้นด้วย บอกเราได้หรือเปล่า
เออ
มีอะไรหรือเปล่า แค่พิษรู้ว่าเราเนี่ย ชื่อว่ามินทรา มาลัยถึงกับจะหนีกลับบ้านเลยเหรอ
คือว่าหม่อมฉันไม่ได้ยินคนคนอื่นเขาลือกันทั่วนะเพคะ ว่าองค์ราชบุตรมินทรา มีนิสัยที่ดุร้ายถ้าหากว่าไม่พอใจใคร ก็จะตัดหัวอย่างเดียวเลย แล้ว
ได้ยินคนเขาลือกัน
หม่อมฉันจะอยู่ทำไมแล้วเพคะ
โถมาลัยนั่นเป็นเพียงแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้างเท่านั้นเอง แต่ว่ามาลัยน่ะกลับปักใจเชื่อ ว่าเรามินทราเป็นอย่างที่เขาล้ำลือกัน
เพคะ
และตอนนี้นะมาลัยน่ะได้เจอกับเรามินทราตัวจริงแล้ว และเป็นไงล่ะ มาลัยน่ะคิดว่าเรามินทรา เป็นอย่างที่เขาร่ำลือกันจริงหรือเปล่า
เออหม่อมฉันจะเชื่อใจพระองค์ก็ได้เบคะ แต่ว่ายังไงแล้วหม่อมฉันก็ยังไม่ไว้ใจพระองค์ท่านอยู่ดีนะเบคะ
ไม่เป็นไรนะ เราเพิ่งจะเจอกันครั้งแรก ถ้าหากว่าจะทำให้มาลัยเชื่อใจเรา ไม่กลัวเรามินทรา มันก็คงจะเป็นไปได้ยาก